สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง YouTube นะคะ ฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสิจะพามาชมนะคะ 4 ประตูนะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 944,000 บาทนะคะ เกียร์ออโต้นะสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 904,000 บาท คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันในโปรโมชั่นออกรถนะคะ แต่งตามคลิปนี้เลยนะ โปรโมชั่นออกรถ 69,000 พี่ๆได้แต่ง ตามคลิปนี้เลยนะ มาดูกันนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้านะคะเราใส่นะคะเป็นกระจังหน้านะคะ Raptor V6 นะคะตรงสือฟอร์ดสีดำ ตัดขอบแดงนะคะมีไฟมีอะไรให้ด้วยนะคะ3จุดนั่นเองลูกค้านิยมติดกันมากนะคะกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนไฟหน้าไฟเดิมเนี่ยที่มากับตัวรถเนี่ยจะเป็นไฟ LED อยู่แล้ว มีในส่วนของ Daytime มาให้ด้วยและใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะ เพื่อเติมเต็มนะคะ ให้ไฟหน้าดูเข้มขึ้นแล้วก็ดูหล่อขึ้นด้วยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ รุ่น XLT นะคะ เปิดปิดนะคะตามองศาพวงมาลัยที่เลี้ยวนั่นเองค่ะ หมุนทางขวานะไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงฝั่งซ้ายให้นะคะ 1 จุดนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะแล้วก็ได้เป็นตัวนี้เนี่ยได้เครื่องเป็นเครื่องเทอร์โบ 2,000 แล้วก็เป็นดีเซลด้วยนะคะเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองค่ะ คิ้วล้อแบบนี้นะคะลูกค้า request ได้นะคะอยากได้แบบมีหมุดแบบเรียบหรือแบบฟันเฟืองนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ติดเป็นแบบฟันเฟือง 6 นิ้วนั่นเองค่ะ ส่วนล้อนะคะเรามาดูที่ในส่วนของตัวล้อกันบ้าง แม็กตัวนี้เราใส่เป็นขอบ 16 นะคะตามโปรเลยนะคะ หรือพี่ๆสามารถขยับ up size นะคะเป็นขอบ 18 หรือขอบ 20 นะคะแล้วก็จัดทรงเป็นทรงอเมริกาก็สามารถสั่งได้นะคะ ตัวนี้ใส่เป็น Marvel ลายบิดขีบแดงนะ ขอบ 16 รัดกับตัวยางมอนเตอร์นะคะซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 265/70 นะคะ R16 ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยค่ะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะที่มุมกระจกนะ ส่วนมือเปิดตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่าใช้ในส่วนของกุญแจ Smart Keyless Entry นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่แต่งเพิ่มนะในส่วนของตัวเบ้ารองมือติดตั้งกันรอยติดตั้งให้แล้ว คิ้วกันสาดและราวหลังคาก็ติดคุมโทนเป็นสีดำให้ลูกค้าด้วยค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ มีคำว่า Ranger ตัดกับตัวรถสีดำนะคะ ดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลายสัตว์โคนนะคะ มาถึงด้านท้ายเลยนะอันนี้ลูกค้าเลือกแบบเลือกลายเอง เรามีให้เลือกทั้ง 40 แบบ 40 ลาย อยู่ที่พี่เลือกนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะบันไดเหยียบด้านข้างก็มีตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะคะนี้ก็สามารถขึ้นเหยียบด้านข้างตัวรถได้นะคะ มีกันรอยขอบกระบะนี้มีให้ทุกรุ่นนะคะ แล้วส่วน ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะรุ่น XLT ได้ไฟท้ายขนาดใหญ่แบบนี้ และที่แต่งเสริมหล่อเข้าไปนะคะก็จะเป็นข้อไฟท้ายนะทำให้ตัวไฟท้ายเนี่ยมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝาครอบท้ายกระบะ ตัวนี้ใส่เป็นงานเว้าโลโก้ฟอร์ดนะคะ เพราะว่าตัว โลโก้เขาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะทำเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ตัดขอบแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมความโดดเด่นนะคะในส่วนของตัวอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็มีตัวสีดำเป็นตัวตัดนะคะเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนกันชนหน้าท้ายเดิมๆแบบนี้ได้จากโรงงานแล้วนะคะ เป็นแบบ two step นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ หล่อมากๆนะคะ แต่งแบบนี้ตามโปรของรถ 69,000 นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อๆนะคะ แล้วก็อยากแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามสีได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford สิรินะคะ เดี๋ยวสีจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถูกอกถูกใจทักมาสอบถามหรือพูดคุยกับสีได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำพี่ๆดูท่านนะคะ จัดได้ทุกทรงออกได้ทุกแบบนะคะ แต่งครบนะคะจบที่เรานะคะ ออกรถฟอร์ดแต่งรถสวยนะ ต้องนึกถึงสิรินะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้สิด้วยนะคะ และยังไงพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ